เหนือและภาคอีสานเริ่มดีขึ้นแต่มวลน้ำมันค่อยๆไหล
อืม
อืม
ลงมาเตรียมเข้าสู่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางก่อนที่จะมาถึงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ลองไปดูในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อนนะคะ จุดนี้เป็นจุดรับน้ำจากบริเวณภาคเหนือที่นครสวรรค์ตอนนี้เกิดน้ำท่วมนะคะ ถนนในเขตเทศบาลเมือง พื้นที่เศรษฐกิจตลาดรวมไปถึงบ้านเรือนของชุมชน ยิ่งถ้าดูภาพมุมสูงเอาไว้เห็นภาพรวมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อน
อือหือ
นี่คือภาพมุมสูงจากถนนในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ น้ำท่วมจนแทบจะไม่เห็นถนนเลย แล้วก็ท่วมพื้นที่การเกษตรพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนด้วยนะคะ บางจุดเนี่ยเกิน หกสิบ เซนติเมตร บางจุด หนึ่ง เมตรกว่าๆ ชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพชาวบ้านออกมาอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะคะ ให้เขาย้ายออกมาอยู่พื้นที่ด้านนอก แล้วก็เตรียมศูนย์พักคอยชั่วคราวเอาไว้ให้เขาอพยพออกมาอยู่ตรงนี้ก่อน เนื่องจากว่าตอนที่เขาอยู่ข้างในเนี่ยบางทีการกินการอยู่การใช้ชีวิตมันค่อนข้างยากลำบาก เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งอพยพชาวบ้านเอาออกมาจากในพื้นที่ เพราะว่าน้ำท่วมบ้านเนี่ยบางบ้านเนี่ยสูงประมาณเอว ประมาณเอวเนี่ยยังพออยู่ได้แต่บางบ้านอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าสูงเกินหนึ่งเมตร
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงต้องใช้เรือยางในการลำเลียง
อืม
อื้อฮือ
ถุงยางชีพอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ
โอ้ย
เอาไปให้ชาวบ้านบางส่วนที่เขายังไม่สามารถออกมาได้ หรือบางคนไม่ประสงค์ออกมาอย่างบ้านนี้
เนี่ย
โอ้โหนี่ถึง
โอ้โฮ
ถ้าไปยืนชั้นล่างคือน้ำอยู่ระดับอกค่ะ
คอเลยนะเนี่ย
ไม่เอวแล้วครับ
อืม
ลึกกว่านี้ก็มีนะคะ แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็เข้าพื้นที่ไปไม่ถึงเหมือนกัน ในเขตตลาดย่านการค้าน้ำท่วมสูง อย่างตรงนี้เป็นตลาดตลาดย่านการค้าพื้นที่เศรษฐกิจเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
น้ำท่วมสูงจนเกือบจะมิดชั้นหนึ่งของอาคารค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องลำเลียงความช่วยเหลือไปให้ ทีนี้บางคนเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งไม่ได้ เขาต้องอยู่ชั้นสอง เขาก็ยืนอยู่ที่ระเบียงค่ะ รอเจ้าหน้าที่ไปแจกอาหารอยู่ตรงนั้น
พี่พี่อยู่อย่างนี้
รอรับอาหารอยู่ที่ชั้นสองโดยใช้
อ๋อนี่ไง
สามวันแล้ว
เชือกอ่ะ มันร้อยถุงอาหารข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นไป ลองฟังเสียงเขาคุยกับเจ้าหน้าที่ดูก็ได้ค่ะ
แล้วแล้วข้าวนี่ก็ก็ก็พี่พี่อยู่อย่างนี้มากี่วันแล้วพี่
สามวันแล้วค่ะ
สามวันแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรยังไงอะพี่
ก็ใส่กระแป๋งค่ะเดี๋ยวแป้งเอาไปทิ้ง
อ๋อแล้วแล้วข้าวนี่ก็ก็ก็ต้องรับอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะก็ลอยคอออกไปเอาไปไปหาข้างนอก
นี่ดึงขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ใช้วิธีแบบนี้เอา
อืม
เพราะว่าบางคนเขาก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขาเป็นห่วงทรัพย์สินภายในบ้าน เขาไม่กล้าออกจากบ้าน ก็กะว่าถ้าน้ำยังอยู่แบบเนี้ยวันสองวันเนี่ยเขายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านได้
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังเข้าไปช่วยเหลือ มีจากหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ทั้งมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยมาร่วมกับจิตอาสาภัยพิบัติสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เอาอาหารน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยังคงติดอยู่ในบ้านพักค่ะ
อืม อืม
บางคนติดอยู่ออกมาไม่ทันเวลาแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ประสงค์ที่จะออกมาก็ต้องส่งความช่วยเหลือเข้าไปด้านใน
ครับ
เขากังวลเรื่องของมีค่า เพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่ที่เราเข้าไปตรวจสอบตรงนี้มันจะเป็นย่านเศรษฐกิจย่านการค้า
อืม
บางบ้านขายของเขามีของที่ต้องเตรียมเอาไว้ขายเขา
นี่ไง ครับ
แต่ปิดหมดแล้วนะ
ก็กลัวว่าทรัพย์สินมันจะหายไป
ครับ
โอ้
ก็เลยอยู่ชั้นสองของบ้าน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ส่งความช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินแล้วก็น้ำดื่มเข้าไปให้แทนค่ะ
มันเหมือนมันเป็นโซนตลาดนะคุณอารีรัตน์แล้วดูดิมีร้านขายของร้านขายชุดนักเรียนโอ้โหชั้นหนึ่งเนี่ยพังมิดทั้งหมดนะนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อยู่ไม่ได้ แล้วต้องรอดูนะคะว่าย่านการค้าแบบนี้
อืม โอ้โห
พอระดับน้ำมันลดลงไปอ่ะข้าวของเครื่องใช้ที่เขาเก็บเอาไว้ไม่ทัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของที่เอาไว้ขายให้กับลูกค้า
อืม
ก็ไม่รู้ว่าความเสียหายเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ อย่างบางบ้านเนี่ยเขาอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะเขารอความช่วยเหลือจากข้างในอาจจะอยู่ไม่ได้จริงๆ ก็พยายามที่จะเดินกันออกมาข้างนอก
อืม
เจ้าหน้าที่มาเจอระหว่างทางพอดีก็ต้องรับขึ้นเรือไป
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.